สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับเช้านี้เรามากันกับประเด็นร้อนแรงสะเทือนนะครับทั้งโซเชียลอาเซียนพรพรรณสะเทือนอาเซียนนะครับจาก MVP ลีกอเมริกาสู่แรงกระเพื่อมในโซเชียลอินโดนีเซียเมื่อภาพพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับมือเซตทีมชาติไทยกำลังชูถ้วยแชมป์ลีกวอลเลย์บอลอาชีพสหรัฐอเมริกานะครับถูกโพสต์โดยเพจอินโดนีเซียชื่อดังนะครับเมกาวตีเรสปาร์คพร้อมกับแคปชั่นว่ายังจำมือเซตหน้าแบลจาก ไอ บี เค อัลโทสชาวไทยได้ไหมนักตบสาวไทยและอดีตผู้เล่นของ ไอ บี เค อัลโทสอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์สร้างผลงานสุดยิ่งใหญ่พาทีม OrlandoValkyries พาทีม OrlandoValkyries คว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้สำเร็จแถมยังคว้ารางวัลมือเซตยอดเยี่ยมของลีกและ MVP ไปครองอีกด้วยแต่เชื่อไหมครับความสำเร็จของเธอไม่ได้จบแค่ที่รางวัลนะครับเพราะทันทีที่ภาพเธอชูถ้วยนะครับถูกโพสต์ลงในโซเชียลอินโดนีเซียกระแสก็ระเบิดตูมนะครับไฟลุกพลึบเมื่อมีชาวเน็ตจำนวนมากนะครับเข้ามาคอมเมนต์แบบดุเด็ดเผ็ดมันคอมเมนต์แรกนะครับที่จุดชนวนดราม่าก็มาจากแฟนวอลเลย์บอลรายหนึ่งที่กล่าวว่านักวอลเลย์บอลไทยหลายคนได้ไปเล่นต่างประเทศเกาหลีสหรัฐยุโรป แต่แฟนคลับของพวกเขาไม่เคยอวยว่าเป็นนักกีฬาดีที่สุดในโลกต่างจากแฟนคลับบางกลุ่มที่พอไอดอลได้เล่นในเอเชียก็บอกว่าเก่งที่สุดในโลกมีทั้งตบแรงฟ้าผ่าเสิร์ฟสายฟ้าบล็อกแผ่นดินไหวเวอร์เกินคุณผู้ชมครับฟังแค่นี้ก็รู้เลยว่าเขากำลังพาดพิงแฟนคลับอินโดนีเซียด้วยกันเองนะครับโพสต์นี้กลายเป็นชนวนให้โซเชียลเดือดมีชาวเน็ตอินโดนีเซียอีกคนนะครับรีบเข้ามาเสริมว่าที่จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกันกับเมกะคนเดียวหรอกคนอื่นที่ไม่มีผลงานแต่ทำตัวเป็นดาว ติ๊กต็อก มากกว่าประโยคนี้นะครับทำให้แฟนๆอินโดนีเซียบางกลุ่มนะครับถึงกับหัวร้อนเพราะดูเหมือนจะบอกว่านักกีฬาบางคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์แต่ไม่มีผลงานจริงจังในสนามแต่ก็มีอีกด้านนะครับที่สนับสนุนประเด็นนี้โดยมีคอมเมนต์ที่กล่าวว่าไทยเขานิ่งได้แชมป์ลีกต่างประเทศแฟนก็ไม่เวอร์อินโดนี่แหละชอบอวยแบบเกินจริงทั้งที่ยังไม่ได้อะไรเลยหรืออีกคนหนึ่งนะครับที่บอกว่านักกีฬาบางคนของเราพอเริ่มดังก็ดังจาก ติ๊กต็อก ไม่ใช่จากรางวัลขณะที่อีกฝั่งนะครับกลับรู้สึกว่าคนโพสต์ต้นเรื่องนะครับพูดแรงเกินไปมีคอมเมนต์สวนกลับทันทีนะครับถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องแสดงความเห็นจะดีกว่าจะได้ไม่บาปคุณไม่ภูมิใจในนักกีฬาชาติเดียวกันเหรอหรือแบบประชดประชันว่างั้นพรพรรณก็มาคนเดียวเลยแล้วกันคนอื่นเราแค่ชอบไม่ได้บอกว่าเทพเจ้า เรามาดูคอมเมนต์กันต่อไปเลยนะครับในไทยถ้านักกีฬามีพรสวรรค์พวกเขาจะได้รับการสนับสนุนแต่ในอินโดถ้าไม่ใช่เมกะกับโดนบลูลี่โดนด่าจากคนในประเทศเองแค่ระดับอาเซียนอินโดนีเซียยังแพ้ไทยเวียดนามฟิลิปปินส์ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเลยครับนักกีฬาไทยหลายคนไปเล่นยังต่างประเทศแต่แฟนๆก็ยังนิ่งไม่เวอร์ไทยเล่นในลีกระดับโลก แต่ก็ยังคงถ่อมตัวไม่เหมือนฝั่งเรา ลำดับต่อมาครับเขาคอมเมนต์ว่าถ้าพรพรรณเป็นคนอินโดป่านนี้รัฐบาลต้องแห่ต้อนรับยันระดับหมู่บ้านพร้อมพรมแดงดอกไม้และขบวนแห่เจ็ดวันเจ็ดคืนความคิดเห็นลำดับต่อมาครับแฟนเน็ตไทยนิ่งๆไม่เสียงดังเกินเหตุเหมือนของเรานักกีฬาไทยได้เล่นนอกประเทศหมดแล้วส่วนของเราพอพอใจก็กลับบ้านชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่าคนอินโดบางกลุ่มชอบโกรธง่ายดราม่าง่ายคิดไม่ลึกหวังว่าอนาคตจะดีขึ้น เรามาดูชาวอินโดนีเซียคนต่อมากันเลยนะครับแสดงความคิดเห็นว่าลีกอเมริกาให้ความเคารพนักกีฬาจริงต่างจากโคโวหรือโพลิกาที่มีแต่การเมืองแต่มุมมองท่านนี้นะครับกลับมองว่าพูดน้อยทำมากไม่ต้องโอ้อวดเพราะสุดท้ายสิ่งที่ทำให้เราน่าเคารพคือผลงานไม่ใช่เสียงดัง ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับนักกีฬาไทยเก่งจริงไม่แปลกใจที่ได้ไปเล่นทั้งในเกาหลีหรือประเทศอื่นเพราะพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนและได้เป็นตัวแทนเอเชียใน วี เอ็น แอล ลำดับต่อมาของการแสดงความคิดเห็นนะครับคุณภาพนักกีฬาไทยระดับท็อปมากเหมือนญี่ปุ่นทั้งวอลเลย์บอลและฟุตบอลคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับได้คอมเมนต์ว่าอันดับวอลเลย์บอลหญิงเอเชียหนึ่งจีนสองญี่ปุ่นสามไทยส่วนระดับโลกไทยอยู่ลำดับที่สิบสามนะมาต่อกันด้วยความคิดเห็นท่านนี้นะครับถ้าเป็นนักกีฬาอินโดนีเซียแล้วก็รับรองว่าเน็ตไอดอลในอินโดคงแตกตื่นกันทั้งประเทศแน่เลยลำดับต่อไปครับถ้ายังอยู่ที่เกาหลีเธอคงไม่ได้เป็น MVP หรอกเพราะคนเกาหลีมักจะเลือกเพื่อนร่วมชาติเป็นหลักคอมเมนต์สุดท้ายนะครับทำไมไม่โอนสัญชาติเลยล่ะเพราะอินโดนีเซียตอนนี้เล่นแล้วมีแต่ปวดใจคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับคือเสียงสะท้อนจากชาวเน็ตอินโดนีเซียหลังจากที่ภาพพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับชูถ้วยแชมป์ลีกอเมริกาถูกเผยแพร่ในเพจดัง บางคนแสดงความยินดีบางคนรู้สึกอิจฉาบางคนถึงขั้นย้อนแย้งแฟนคลับของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนนะครับคือพรพรรณในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่มือเซตธรรมดาจากประเทศไทยอีกต่อไป เธอกลายเป็นแรงกระเพื่อมของวงการวอลเลย์บอลอาเซียนอย่างแท้จริง จากไอดอลหน้าใสในลีกเกาหลี สู่ MVP และมือเซตแห่งปีของลีกอเมริกา จากนักกีฬาไทยในแดนไกล กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนของบทสนทนาในอาเซียน ถึงแม้จะไม่ใช่นักกีฬาของอินโดนีเซีย แต่เธอกลับเขย่าหัวใจแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะนี่คือบทพิสูจน์ว่าการกระทำและผลงานจริงในสนามสำคัญกว่าคำโอ้อวดในโซเชียล และนี่คือสิ่งที่พรพรรณแสดงให้โลกเห็นแล้วอย่างงดงามบนแผ่นดินอเมริกา แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกับปรากฏการณ์พรพรรณสะเทือนอาเซียน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวฮอตวิเคราะห์ทุกประเด็นและเจาะลึกกีฬาแบบถึงแก่น และพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ